ทุกคนทราบกันไหมคะว่า ในประเทศไทยไม่ได้มีแค่ช้างไทยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้าแฝดจะพาพี่ๆไปชมช้างแอฟริกาที่สวนสัตว์โคราช แต่เดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่ไม่ได้มีแค่ช้างนะคะ ยังมีสัตว์อื่นๆเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเสือ สิงโต ฮิปโป ม้าแคระ และก็ยังมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ และทางสวนสัตว์เองก็ยังเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยว ได้ร่วมให้อาหารสัตว์อย่างใกล้ชิดทำให้เด็กๆ enjoy มากๆเลยค่ะ ไม่รอช้า อยากรู้ว่ามีสัตว์อะไรบ้างไปดูกัน
ไปกันเลย
อืม
ยินดีต้อนรับ สวนสัตว์ โคราช
อ้าวไม่ใช่ครับราชสีมา
อ้าว
โอ้
ทำไมเราไปอ่านโคราชได้เขาเขียนว่านครราชสีมาแสดงว่าเก่งเกิน ไปเลยเอาวันนี้ ไทยไทยคิน ไทยคินจะไปไหนครับลูกมากับพี่แคนครับเราจะมาสวนสัตว์โคราช โคราชสีมา
ลงเลย อ่ะพี่ขอดูบัตรหน่อย ไอ้คุณนั่งได้ไหมเนาะกลัวคนอ่ะ เด็กกลัวคนมองหน้าพี่เขาใหญ่เลย
วางได้เนาะ เอ้ยเอ้ยอะไรตัวอะไรพี่
กวางเนื้อทราย
กวางโอ้
น้องซ้าย
กวาง กวาง ว้าว โอ้ฮิปโป
อุ๊ยมีปลาด้วยมีปลากัดลงข้างๆมันอ่ะ
บอกเขามากินอันนี้ไงกินไอ้ปรสิตก็เป็นปรสิต มาดูที่ใครให้
โอ้ปลามากินในนั่นเหรออืม
กินปรสิตฮิปโปว้าว ดูดูดูหน่อย
ว้าวโอ้
โอ้
โห
ว้าว ฮิปโปแคะ
ไปกินเห็นไหมลูก ไปกินเห็นไหมครับ สีฟ้าเป็นยังไง อืม
ว้าวเต่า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  ไหน
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้เต่ายักษ์
มันคือเต่ายักษ์ครับ
อันดับเต่ายักษ์อ่ะยืนยืนยืน
น้องเห็นไหมลูก
น้องอันดับบ
น้องชื่ออะไรนะ
เอออัมแบ
อัมบะ
เห็นไหมลูก
เต่ายักษ์อันดาบา น้องเป็นเต่าบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยห้าสิบ กิโล
ยากครับลูก อืมเต่ามันกินยากครับ หมาม่าหมาม่าอยู่
ดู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 
เต่าอะไรนะครับมันชื่อเต่าอะไรนะครับ
เต่า เต่าซูคาต้า
ว้าว
เต่าซูคาต้า
เต่าซูคาต้า
ไทยไทยกินดูหน่อยไทยกินดูหน่อย
โอ้กระดองน้องเป็นอะไร น้องบาดเจ็บหรือเปล่า
ไทยไทยบาดเจ็บ
น้องบาดเจ็บ
นี่ไทยกินไทยกินนี่นี่ลูกนี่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 
น้องบาดเจ็บครับลูก
ไทยกินนี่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  ว้าว ว้าวเต่าเต่ามันมีสี่ขาสี่ตี ก็กูได้นึกว่าโบนัส ก็กูได้ ว้าว
ของจริงนะลูก
มีของจริงมีของไกล
อืม ตัวจริงเสียงจริง
ว้าว
แล้วมันไม่กินเต่า
ไม่เต่ามันแข็งกระดองแข็งไปเคี้ยวไม่ได้
แต่ถ้าเห็นกิน
เคี้ยวไม่อร่อย
ว้าว ไทคินเห็นไหมลูก โอเคเป็นตู้สีส้ม โอ้มีลูกปลาด้วยอยู่ข้างในเห็นไหม เอาให้มันกินได้เลยมาปล่อยได้เลย
อืมจะกินได้ โอ้ไทยคุณตาโตเลย
สาม สี่ไทคินเห็นไหมลูก
ไทคินจะไปดูลีเมอร์
ไทคินเห็นไหมครับ
อ้าว
อืมพี่เขาป้อน
มา
พี่เขาไม่จับนะ
ม้า
โอ้ตรงนี้เป็นนกยูงครับ โอ้ตัวนี้ไปดูแบบใกล้ชิดเลยครับ
ว้าว
นกยูงขาว
เหมือนเราเข้ามาอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งเลย
อุ้ยแดงเป็นตัวอะไรนะมันมีตะกรวด เอ้ยมันกลัวนะ
ดูใกล้นะ
เออเรากลัวเนาะ
เอาไทย
เอามีเป็ดด้วย
เอาให้น้องดูใกล้หน่อย
ตัวนี้เป็นนกยูงอินเดีย
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนกยูง
โอ้ดีดักดีดัก
ดีดักเป็ด
ดีดัก
ให้น้องให้น้องยืนหน่อย
วันนี้เขาเอ็นจีหมดแล้ว
สำหรับโซนนี้จะเปิดให้เราเข้าไปเดินชมน้องๆอย่างใกล้ชิด มีนกยูงเป็ดไก่อยู่ในโซนเดียวกันค่ะ
อืม บี bird สีขาว white bird เห็นไหมอยู่ต้นไม้
น้องนอนอยู่
monkey monkey
อันนี้เป็นชิมแปนซี
โอ้นู่นนู่นลูก
วัววาตูซี่
เป็นวัวที่มีขนาดเขาใหญ่
โอ้เขาใหญ่มาก
โลกนะครับ
มีช้างไหม
ช้างมีแต่เป็นช้างแอฟริกาครับ
อืมใช่ใช่ เขาใหญ่มาก อันนี้เป็นช้างครับ โอ้ elephant
รู้หน่อยไหม
elephant ไปไปดูช้างกันครับ
แอฟริกา elephant
หัวมันใหญ่เนาะ ยังก่อนค่ะ
ให้เราดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นจิงโจ้แดงนะครับ
จิงโจ้แคนการูแรง แคนการูแรง
แคนการูแดงเข้ามา
แคนการู
มาถึงโซนที่แม่ชอบที่สุดค่ะ น้องยีราฟน้องน่ารักมาก
ขอผลไม้
เราสามารถซื้ออาหารให้น้องได้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ถาดละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อืม โอ้
เย้
<laughs> ไทยคินมั่งไทยคินมั่ง อื
ให้กินสะดุ้งนี่ไง
ม เอาให้คุณยีราฟหน่อยเร็ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงให้คุณยีราฟเร็ว
ให้คุณยีราฟเร็วลูก
ให้ยีราฟเร็ว
อ๋อ
เย้
เย้ ระวังเขางับมือนะ
เข้าเข้าปากเลยเมื่อกี้ เย้เก่งมากเก่งมาก
ไม่เอา อ๋อ
โอ้แรกแรกเลย โอ
อื้ ม
แข็งแรงขนาด
เลือดขาว
ตัวเล็กๆนะครับ
อ๋อ
สีน้ำตาลท้องขาว Thomson's gazelle นะครับ กับตัวสีขาวนะครับ อันนั้นจะเป็น scimitar horned oryx หรือว่ากวางเขาดาบนะครับ
อืม
ไทเกอร์ ไทเกอร์ร้องไงลูก ไทเกอร์ ว้าว
เป็นไงเป็นไง อันนี้เป็นสิงโตขาวครับ
เห็นไหมไทคุณเห็นไหมลูก เห็นไหม โอ้
โอ้ยสองเท้าได้หนึ่งเท้าสิงโตขาว อืม
ไทเกอร์
Tiger
เห็นไหมเนี่ย อันนี้ โอ้ย
เสือจากัว
น่ากลัวเสือ
มันบอกว่าช่วยช่วยเราด้วยนุชมันจะโดนมันจะโดนกินอีกไม่ช้า หัวเป็นเสือแต่แม่มัน แม่เห็นปลาตัวนั้นไหมมันกำลังพูด มันพูดอ่ะ เนี่ย มันพูดยังเลย
ไหน
มันหายใจ
แกคุณตัวอีนั่นน่ะ
เอาดีกว่าเลย
โอ้ไฮยีน่า
ไฮน่า ลายจุด
ไฮยีน่ามีตัวเดียว โอ๊ตอยู่กับพีระมิดไหม โอ๊ต
สองตัวนะตัวอยู่ในร่มตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆอ่ะ
นี่เป็นจุดสุดท้ายนะครับ
เฮ
เก้งเผือก
้ยไดโนเสาร์ เยอะจังเลย ไดโนเสาร์เยอะจังเลย
จริงๆที่นี่มีสัตว์เยอะมากมายกว่านี้นะคะ และก็ยังมีสวนน้ำ การจัดแสดงสัตว์ แต่ด้วยเวลาที่จำกัด เราก็เลยแวะชมแค่บางจุด ไว้โอกาสหน้า เจ้าแฝดจะแวะมาใหม่ เยี่ยมชมให้ครบทุกจุดไปเลย
จบทริปแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกมากเลยครับ
คุณคุณคุณล่ะครับ หิวนมมาก หิวนมมากมาก
โอ้ยอยู่นี่เย็นมากเลย
โอเค วันนี้กลับบ้านแล้วนะครับ
บ๊ายบา ย
บายบาย
แกรูปร้านก่อน